ก่อนหน้านี้ได้พูดถึงผักแว่นแก้วที่ปลูกไว้ในถาด หรือในกระถางน้ำหรืออ่างเลี้ยงปลานะคะ วันนี้ได้มีโอกาสไปเจอของจริงที่เกิดจากธรรมชาติริมน้ำนะคะ สวยงามมากเลยอะค่ะ เขียวสบายตามากเลย แล้วก็ยิ่งมีแสงแดดยามเย็นส่องผ่านมานะ ทำให้ดูแบบ สบายตาจริงๆอะค่ะ ตรงพื้นที่บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณกว้างอะค่ะ ผักแว่นแก้วขึ้นหนาแน่นมา แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงนกอะค่ะ สบายตาเป็นการผ่อนคลายสายตาได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ผักแว่นแก้วนี่นะคะ ถือว่าเป็นอัศวินพิทักษ์น้ำเลยล่ะค่ะ เพราะว่าพุ่มของผักแว่นแก้วในน้ำจะเป็นแหล่งหลบภัย แล้วก็วางไข่ที่ดีเยี่ยมสำหรับปลาขนาดเล็ก แล้วก็แมลงน้ำเลยนะคะ แล้วก็ยังมีความสามารถในการดูดซับสารไนเตรตแล้วก็โลหะหนักที่ละลายอยู่ในน้ำอะค่ะ ช่วยลดความเน่าเสียของน้ำนะคะ แล้วก็เพิ่มเพิ่มออกซิเจนในน้ำผ่านการสังเคราะห์แสงอะค่ะ รักษาหน้าดินไว้ดีด้วยอะค่ะ การเลื้อยแผ่คลุมจะช่วยยึดเกาะหน้าดินริมตลิ่งไม่ให้ถูก กัดเซาะจากกระแสน้ำได้นะคะ สำหรับคุณค่าทางอาหารนะคะ ก็จะมีวิตามิน เอ แล้วก็แคลเซียมนิยม นำมาทานกับพวกลาบหรือว่าจิ้มน้ำพริกทั่วๆไปตามแถวบ้านเราชนบทนะคะ รสชาติก็จะออกมันๆกรอบๆแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะสำหรับในเรื่องของตำราสมุนไพรของ โบราณมานะคะ ก็จะมีฤทธิ์เย็นนะคะ ช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำแล้วก็ช่วยขับปัสสาวะนะคะ โดยรูปรูปทรงรูปรูปทรงที่สวยงามนะคะ ดูแลง่ายเป็นที่ยอดนิยมในการปรับปรุงทัศนียภาพทั้งในบ่อปลาสวนน้ำหรือแม้แต่ในกระถางประดับโต๊ะอะค่ะ เนื่องจากผักแว่นแก้วนะคะ ดูดซับสารจากแหล่งน้ำได้ดีอะค่ะ หากจะนำมาทานนะคะ ควรเลือกเก็บจากแหล่งน้ำที่สะอาดนะคะ เพราะว่าจะได้มั่นใจว่าไม่มีอะไรปะปนมาใน ในผักนี้นะคะ ความมีเสน่ห์ของผักแว่นแก้วนะคะ ด้วยใบที่เล็กกลมน่ารักสดใส นอกเอ่อเราเลยนิยมนำมาจัดสวนถาดนะคะ แล้วก็ปลูกไว้ในตู้ปลาในเชิงธรรมชาติแล้วก็คุณประโยชน์นะคะ สวยงามอะค่ะ ไปนั่งเล่นริมน้ำแล้วก็มีผักเขียวๆแบบนี้ทำให้สบายตาจริงๆอะค่ะ ควรหาเวลาไปผ่อนคลายกับธรรมชาติกันบ้างนะคะเพื่อนๆ ผ่อนคลายสายตาผ่อนคลายความรู้สึกผ่อนคลายสุขภาพจิตได้ดีทีเดียวอะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ